Crypto กำลังเผชิญวิกฤต Bitcoin ดำเนินเข้าสู่ Death Cross แต่คราวนี้อาจไม่เหมือนเดิม ตลาดคริปโตเคอเรนซีกำลังเผชิญกับบรรยากาศคึกคักหลัง Bitcoin BTC ปรับตัวลดลงแตะระดับ 92,000 ดอลลาร์สหรัฐ จุดที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในช่วงที่เส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน 50 Day Moving Average ของ Bitcoin กำลังจะตัดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน 200 Day Moving Average สถานการณ์ที่ทางเทคนิคเรียกว่า Death Cross ซึ่งโดยทั่วไปถือเป็นสัญญาณแจ้งว่าตลาดอาจเข้าสู่ช่วงขาลง แต่คราวนี้อาจไม่เหมือนเดิม ข้อมูลจาก Glassnode ชี้ให้เห็นว่า ในช่วงปี 2023-2025 Bitcoin เคยเผชิญ Death Cross ถึง 3 ครั้ง และทุกครั้งกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ราคาเริ่มฟื้นตัวอย่างแรงทำให้นักลงทุนหลายคนอยากรู้ว่าคราวนี้จะซ้ำรอยหรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการพูดถึง Bitcoin บนโซเชียลมีเดียพุ่งสูงสุด ในรอบ 4 เดือน หลังราคาร่วงต่ำกว่า 95,000 ดอลลาร์ ข้อมูลจาก Santiment แสดงให้เห็นถึงความกลัวของนักลงทุนรายย่อย แต่ในอดีตเหตุการณ์เช่นนี้มักตามมาด้วยการ rebound แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเสมอไป เบนจามิน เขาอนักวิเคราะห์ดังในวงการได้เตือนว่า Bitcoin กำลังเผชิญ Death Cross ซึ่งในอดีตมักบ่งชี้จุดต่ำในรอบสั้นแต่เขาเน้นว่า Bitcoin จำเป็นต้องดีดขึ้นภายใน1สัปดาห์เพื่อรักษาวัฏจักร หากไม่เช่นนั้น อาจเกิดรอบปรับฐานที่ลึกกว่าก่อนที่จะกลับขึ้นสู่เส้น 200 Day มาอีกครั้ง สถานการณ์ปัจจุบันณเวลาที่รายงาน Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 95,000 ดอลลาร์ลดลงราว 0.3% ในรอบ 24 ชั่วโมง แต่ในรอบสัปดาห์ลดลงแล้วกว่า 10%มูลค่าตลาดรวมของตลาด Crypto ลดลงราว 0.33% อยู่ที่ 3.22 ล้านล้านดอลลาร์ โดยดัชนี Fear Greed อยู่ในระดับกลัวขั้นสุดที่ 14 คะแนน คำถามสำคัญ ครั้งนี้ Bitcoin จะฟื้นตัวอย่างแรงเหมือนครั้งก่อนหรือไม่ หรือว่าตลาดจะเข้าสู่ช่วงขาลงที่ยาวนาน คุณคิดยังไงบ้าง มาพูดคุยกันในสัก